สวัสดีครับเจอกับร้านphutshopและทีมงานนะครับวันนี้นะครับ ทางร้านนะครับมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่มีดันรางในตัวนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยว่าได้เลยนะครับเพราะเป็นคันเร่งไฟฟ้าที่มีดันรางเพิ่มแรงม้าจริงนะครับอยู่ในตัวเลยนะครับนี่เราอยู่กันที่นะครับ Dynotest นะครับของนะครับอาณาจักรน็อตปิ่นเกล้าดีเซลนะครับเป็น Dynotest นะครับ ซึ่งวัดม้าจริงลงที่ล้อจากอเมริกานะครับตัวนี้ เราไปดูกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับก่อนที่จะติดตั้งกล่องดันรางตัวนี้นะครับคันเร่งไฟฟ้าดันรางตัวนี้นะครับรถมีอะไรบ้างคันนี้นะครับมีท่อแทนอินเตอร์ นะครับแล้วก็อุด EGR นะครับ รถเดิมนะครับไม่ได้ทำท้ายรางด้วยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมๆไม่ทำท้ายรางด้วย
เดิมสนิทครับ
ครับ
มีแค่นี้ที่ไม่เดิม
แล้วก็มีท่อหนึ่งใบเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ารถเดิมนะครับม้าอยู่กี่ตัวนี้เราปิดอยู่นะครับ นี่นะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าปิดศูนย์ดันรางปิดศูนย์นะครับเราไปชมรถเดิมๆกัน
ปิดอยู่นะ คันเร่งปิดพลังปิดนะครับ
นี่นะครับ
Standard ครับเดิม
เดิมๆนะครับ 127.3 นะครับ ดูนะครับ รอบเครื่อง 2,900 นะครับ torque 318.7 นะครับ
ที่ 2,650 รอบ
ติดอยู่ที่ 2,650 นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดดันราง
ขับกล่องกันเร่งดู
นะครับ เปิดดันรางกับคันเร่งนะครับเราจะใช้แบบนี้นะครับดันรางเราจะเปิดไปที่ เบอร์ 9แม่ชอบจริงๆเลข 9 นะครับ
ก้าวหน้าครับก้าวหน้า
แล้วก็คันเร่งไฟฟ้าขอเป็น AI นะครับคันเร่งไฟฟ้า AI กับดันรางโหมด 9 เราไปดูกันนะครับ ม้าจะขึ้นกี่ตัวกับกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าความชัดเจนนะครับดันรางนะครับมี15ระดับเราปรับแค่9ม้าขึ้นมานะครับ
20 ตัว
20ตัว
ที่รอบ 2,900 เท่าเดิมด้วย
รอบเครื่องเท่าเดิมด้วยนะครับเรียกม้ามาขนาดนี้ชัดเจนเราไปดู torque กัน เพิ่มขึ้นมานะครับ
เกือบ70 ตัว 70 หน่วย
เกือบ70หน่วย
ติดรอบเร็วกว่าด้วย 2,500 รอบ
เนี่ยครับความชัดเจนนะครับของกล่องใบนี้นะครับคันเร่งไฟฟ้าบวกดันรางนะครับหนึ่งเดียวในไทยนะครับที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าที่สามารถเพิ่มแรงม้าได้จริงนะครับจาก Dynotest นะครับอันนี้ Dynotest จากอเมริกานะครับแข็งแน่นอนนะครับอันนี้วัดม้าลงล้อจริงนะครับ แถมอีกหนึ่ง run นะครับก็เปิดดันรางไปที่โหมด15 max สุดเลย คันเร่งไฟฟ้าเป็น AI ตัวนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรชัดเจนนะครับอันนี้นะครับ
โอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนา
รันนี้นะครับเปิดดันรางไปที่โหมดแม็กสุดเลยเบอร์15นะครับ ดูแรงม้า เพิ่มเข้ามานะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับรันแรกนะครับรถเดิม รันนี้นะครับเปิดดันรางโหมดสุดมาเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ครับ
28
นะครับ28ตัว
ครับ
นะครับ รอบเครื่อง เพิ่มขึ้นมาแค่50 เอง
นิดเดียวติดรอบที่ใกล้เคียงเดิมมากเลย
ไปดู torque นะครับก็ถือว่า perfect มากๆนะครับได้ทั้ง torque เพิ่มนะครับแล้วก็แรงม้าเพิ่มจริง
ครับติดรอบต่ำด้วยไหมท็อปมาไวแรงบิดมาไวต้นมาเร็วครับต้นกลางปลายมาครบครับแบบนี้
นะครับ ใช่ เนี่ยครับความชัดเจนนะครับ
นี่ตารางเบอร์15นะให้ดูนี่กับคู่กับ AI นี่นะครับตอนนี้ AI เดี๋ยวไปดูที่ตารางก่อนCRP นะครับ
F คือโหมด 15 นะครับอันนี้คือแม็กสุดเลย
หมด F หมดคือหมด 15ของเราสูงสุดครับแม็กซ์สุดแล้วครับ
เนี่ยครับชัดเจน
โอเคชัดเจนรู้เรื่องครับขอบคุณครับ ผมเอามาถ่ายต่อที่ถ่ายได้
โอเค นะครับก็ความชัดเจนนะครับเกิดขึ้นจริงๆนะครับกับกล่องใบนี้นะครับไม่มีมโนนะครับแรงม้าล้วนๆนะครับ28ตัวในรถเดิมๆไม่ได้ทำท้ายรางนะครับรถคันนี้อุด EGR อย่างเดียว นะครับ ก็จบนะครับ 100% นะครับพร้อมติดตั้งปลั๊กตรงรุ่นนะครับยังไงท่านใดสนใจติดต่อสอบถามร้านphutshopมาได้นะครับสวัสดีครับ